ประเด็นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราย้ายไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ กับพี่ชยงมณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตังค์ครับผมเชยงอยู่ในสายแล้วครับ
พี่ชยงคะวันนี้ชวนคุยเรื่องความคืบหน้าตามล่าตัวคนร้ายที่ซุ่มยิงสิบตำรวจโทธัญเทพตำรวจสภ.กรงปีนัง ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดยะลาค่ะ สรุปความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับน้องเก่งน้องสตังค์ครับสองวันที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสามจังหวัดนะครับอย่างกรณีคนร้ายที่ลอบยิงสิบตำรวจโทธัญเทพสิกขาจารย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.กรงปินัง จังหวัดยะลาครับเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้านะครับเวลาประมาณ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ น.ครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ของตำบลกรงปินังนะครับซึ่งเป็นตัวตลาดเลยนะครับมีที่หมู่ที่เจ็ดนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับก็เป็นการซุ่มยิงในระยะใกล้ครับระยะประมาณห้าสิบเมตรครับเป็นการซุ่มยิงขณะที่ สิบตำรวจโทธัญเทพนะครับ กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และกำลังจะเดินทางกลับที่โรงพักนะครับคนร้ายนะครับได้ซุ่มอยู่ในที่โรงรถนะครับห่างจากหน้า เซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านสะดวกซื้อนะครับประมาณห้าสิบเมตรครับแล้วก็ใช้ปืน เอ็ม สิบหก ครับยิงแค่นัดเดียวนะครับเป็นการยิงแบบสไนเปอร์นะครับซึ่งมารอจังหวะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คงจะติดตามความเคลื่อนไหวของสิบตำรวจโทธัญเทพมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว ก็เลยมารอซุ่มยิงอยู่นะครับโดยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในโรงรถนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรครับจากที่เกิดเหตุนะครับจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของ อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสิบนะครับน้องเก่งน้องสตังก็พบ หัวกระสุนขนาด ห้าจุดหกห้า
ครับ
มม จำนวนหนึ่งหัวตกอยู่ภายในร้านนะครับและก็รอยเลือดบริเวณที่เกิดเหตุครับและก็สองครับบริเวณโรงจอดรถโรงจอดรถนะครับฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อนะครับประมาณห้าสิบเมตรตรวจพบวัตถุพยานครับเป็นปลอกกระสุนของ เอ็ม สิบหก นะครับขนาดจุดห้า ห้าหกจำนวนหนึ่งปลอกนะครับและก็จากการไล่กล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับก็พบกลุ่มของผู้ต้องสงสัยจำนวน สองถึงสาม คนนะครับซึ่งอยู่ในฐานะต้องสงสัยนะครับที่ ใช้รถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุและก็มาซุ่มรอจัง